เปิดประชุมนะคะสำหรับ Research Marketing Meeting นะคะครั้งที่สองของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะก็ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับตัว Outlook ของตลาดหุ้นนะคะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเราก็ มองภาพว่าน่าจะยังคงความผันผวนอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ upside น่าจะยังพอมีอยู่แต่ว่าอาจจะดูจำกัดหน่อยนะคะเราก็ไม่ได้มองในภาพเชิง bullish มากนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของ downside เองก็อาจจะดู ไม่ได้มากด้วยนะคะปัจจัยเด่นๆถ้าจากปัจจัยภายนอกเนี่ยก็คงมองเรื่องความผันผวนของราคาน้ำมันเป็นหลักนะคะสำหรับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ร่วงหล่นลงมาค่อนข้างจะต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วนะคะผลกระทบก็มีค่อนข้างมากต่อหุ้นพลังงานบ้านเรานะคะก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เข้ามากำหนดตัว sentiment การลงทุนของตลาดหุ้นเข้ามาเป็นระยะนะคะสำหรับในช่วงนี้เนี่ยก็ดูเหมือนเริ่มเห็นการทรงตัวของราคาน้ำมันและเริ่มมีการดีดกลับเพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มปตท.ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีดตลาดในช่วงนี้นะคะแต่ว่าถ้ามองประเด็นในเรื่องปัจจัยภายในอื่นๆแล้วเนี่ยคงต้องติดตามเรื่องของการเมืองมากขึ้นใกล้ชิดมากขึ้นนะคะหลังจากที่เราก็ เริ่มที่จะปล่อยวางทางด้านการเมืองตั้งแต่มี เรื่องของ การเข้ามาควบคุมดูแลของทางคสช.นะคะในช่วงกลางปีที่ผ่านมานะคะสำหรับ เมื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับความสถานการณ์ที่มีการสร้างสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในย่านธุรกิจนะคะใจกลางกรุงเทพนะคะเมื่อช่วง ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็มองว่าก็อาจจะทำให้นักลงทุนหันมาจับตาประเด็นทางด้านการเมืองถึงแม้เราจะมองว่าไม่น่าจะเป็นประเด็นที่ดูลุกลามใหญ่โตมากนักนะคะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็ คงจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของการพิจารณายกเลิกกฎอัยการศึกนะคะก็คง คงเลิกไม่ได้ง่ายๆนะคะถ้ามีประเด็นทางด้านการเมืองที่ดูร้อนแรงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของผลกระทบย่อมมีอยู่บ้างนะคะส่วนภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจเองจริงๆเนี่ยมองว่า ก็คงต้องจับตาดูนะคะว่า เรื่องของการดำเนินการสำหรับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เนี่ยสามารถดำเนินการไปได้ตามกรอบระยะเวลาที่เคยให้ไว้หรือเปล่านะคะอันนี้คงต้องจับตาดูซึ่งเราก็เคย ให้กรอบระยะเวลาคร่าวๆหรือว่า present ในเรื่องของงานที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ไปแล้วนะคะสำหรับการประชุมในครั้งก่อนๆนะคะสำหรับในรอบเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยเราก็มองว่าคงยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่มากนะคะในเรื่องของความคาดหวังต่อกระแสเงินลงทุนของต่างชาตินะคะที่จะไหลเข้ามาเนี่ยก็น่าจะยังคงมีอยู่สำหรับตัวมาตรการ คิว อี ของยุโรปนะคะที่จะเริ่มต้นในเดือนมีนาคมนะคะตรงนี้ก็น่าจะเห็นว่ามีโฟลว์เนี่ยไหลเข้ามาแต่ว่าเราไม่ได้คาดหวังอานิสงส์ตรงนี้มากนะคะเพราะว่าถ้ามองตลาดหุ้นไทยบนระดับ พี อี ที่ตอนนี้เทรดอยู่เหนือระดับสิบห้าเท่าเนี่ยก็ถือว่าเราค่อนข้างสูงกว่าค่าเฉลี่ยในภูมิภาคนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะมีข้อมูลในในด้านหลังในในสไลด์แผ่นต่อไปนะคะสำหรับในสไลด์แผ่นนี้เนี่ยเราให้ข้อมูลในแง่ของกระแสเงินลงทุนนะคะที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของ มาตรการ คิว อี ของต่างประเทศนะคะก็จะเห็นว่าตัวเส้นประสีแดงเนี่ยเป็นเส้นของ Fund Flow ที่ไหลเข้ามาในส่วนของ Southeast แล้วก็ตัว East Asia นะคะยกเว้นตัวญี่ปุ่นนะคะเข้ามาในรอบประมาณสองปีที่ผ่านมานะคะก็จะเห็นว่า ตลาดหุ้นเนี่ยค่อนข้าง น่าจะได้ประโยชน์นะคะในเชิงการปรับเพิ่มขึ้นจากตัว flow ที่ไหลเข้ามานะคะแต่ว่าถ้ามองในแง่ของความชันแล้วก็จะเห็นความแตกต่างในส่วนของความชันอยู่พอสมควรคือ flow เนี่ยไหลเข้ามาใน ในตลาด ในตลาดหุ้นของ Southeast แล้วก็ East Asia ค่อนข้างเยอะในประเทศไทยนะคะคือเส้นสีแดงแต่ว่าตัว Set Index ของเราที่เป็นเส้นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยก็มีความชันที่ค่อนข้างต่ำกว่านะคะนั่นก็อาจจะสะท้อนภาพของของการพิจารณาในปัจจัยด้านอื่นๆนะคะของ flow ที่เข้ามาเราอาจจะไม่ใช่ first tier นะคะที่ ตัวเงินลงทุนจะไหลเข้ามามากนะคะ แต่อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือต่างชาติในรอบสองปีที่ผ่านมาเนี่ยขายหุ้นไทยออกไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะนั่นก็อาจจะเป็นการสะท้อนภาพว่าถ้ายังมีแรงขายออกมาอีกระลอกเนี่ยก็ไม่น่ามากเพราะตอนนี้เนี่ยตัวเปอร์เซ็นต์ของ foreign holding ต่อ market cap ของเราก็ถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในรอบสี่ปีที่ผ่านมานะคะโดยค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณสักประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะตอนนี้เราก็ ถือต่างชาติถือหุ้นเราอยู่ประมาณสัก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้อาจจะสบายใจได้หน่อยนึงว่า ถ้าแรง fund flow เข้ามาได้ไม่เต็มที่แต่อย่างน้อยแรงขาย ที่จะมีต่อเนื่องก็คงไม่น่ามากด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คงไปหันไปจับตาในเรื่องของตัวผลได้จากมาตรการ คิว อี ของยุโรปต่อไปนะคะซึ่งถ้า flow ที่จะไหลเข้ามาเนี่ยสำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ยอาจจะมองในเชิง พี อี เราคงไม่ได้ถูกมากนะคะในเชิงเปรียบเทียบ ตัวนี้กราฟตรงนี้เนี่ยเป็นการโชว์ตัว พี อี band นะคะ ในรอบหลายปีที่ผ่านมาของประเทศของตลาดหุ้นไทยนะคะจะเห็นว่าในช่วงก่อนเกิดวิกฤตทางด้านการเงินของสหรัฐเนี่ยเราเทรดอยู่ประมาณ พี อี ประมาณสิบ สิบเท่านะคะมาโดยตลอดนะคะแล้วพอในช่วงเกิดวิกฤตเนี่ยระดับ พี อี ถูกดึงลงมาอยู่ที่ประมาณเจ็ดเท่านะคะหลังจากนั้นเนี่ยในหลายๆประเทศเนี่ยได้มีการระดมเรื่องของมาตรการ คิว อี ออกมาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ตลาดหุ้นไทยก็เป็นตลาดหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากตัว flow ที่ไหลเข้ามานะคะก็ปรับเพิ่มขึ้นมาตลอดนะคะตัว Set Index ถ้าจำกันไม่ผิดเนี่ยขึ้นมาจากประมาณต่ำสุดประมาณเกือบประมาณสี่ร้อยกว่าจุดนะคะขึ้นมาพีคสุดเมื่อปี สองพันสิบสามเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะคะก็ขึ้นมาสี่เท่ากว่านะคะระดับ พี อี เนี่ยถูกยกขึ้นมานะคะมาเทรดอยู่ประมาณสัก สิบสามเท่านะคะเราเพิ่งจะมาพีคในช่วงสองปีหรือสองปีที่ผ่านมานะคะที่ถูก shift ขึ้นมาเทรดบน พี อี ที่สิบห้าเท่านะคะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยในภูมิภาคเนี่ย พี อี ของไทยเราตอนนี้เทรดเหนือสิบห้าเท่านะคะ forward พี อี ปีห้าแปดในขณะที่ค่าเฉลี่ยของภูมิภาคสิบประเทศเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดสามเจ็ด เท่านะคะก็ถือว่าถึงโฟลจะไหลเข้ามาเราได้ประโยชน์นะคะแต่คงคงไม่ได้ประโยชน์เต็มที่มากนักนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เรามองว่าตัว upside ของตลาดเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปและค่อนข้างจะยังจำกัดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในระยะสั้นของเราเนี่ย เราก็ยังมองว่า อยู่ในลักษณะของการเทรดแบบขึ้นขายลงซื้อไปก่อนนะคะสำหรับเดือนนี้ถ้าขึ้นไปถึงแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ หรือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อย่างมากเนี่ยเราก็มองว่าน่าสนใจในการทยอย take profit ออกไปก่อนนะคะในแง่ในทางกลับกันนะคะถ้ามีการอ่อนตัวของตลาดเรายังมองว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อนะคะซึ่งตราบเท่าที่ยังยืน หนึ่งห้าห้าศูนย์ ได้นะคะเรามองค่อนข้างน่าสนใจในการซื้อย่อตัวลงมาแล้วก็ซื้อเพื่อการเทรดนะคะในระยะสั้นนะคะแต่ถ้ายืน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดไม่ได้เราถือว่าขอให้เป็นจุดถอยออกไปนะคะเพราะว่าอาจจะได้เห็นระดับต่ำกว่านั่นก็ลงไปที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนั่นหมายความว่าอาจจะมี factor อื่นๆที่ดูเปลี่ยนแปลงไปนะคะที่มีเข้ามีผลกระทบเข้ามานะคะตรงนั้นค่อยอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นในกรอบของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเราก็มองไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะก็เทรดในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุดนะคะ ธีมการลงทุนระยะสั้นเนี่ยก็คง เน้นในเรื่องของหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากตัวนโยบายภาครัฐเป็นหลักนะคะแล้วก็สำหรับในระยะสั้นตัว earnings ที่จะประกาศออกมาเนี่ยก็คงเป็น selective เป็นหลายตัวไปนะคะแล้วก็คงจะมีประเด็นในเรื่องของโครงการลงทุนภาครัฐที่จะทยอยประกาศออกมานะคะตัวความคืบหน้าของตัวเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าในส่วนของ Nano Finance นะคะก็เป็นปัจจัยหรือว่าธีมเด่นๆในการเข้ามาเก็งกำไรสำหรับหุ้นรายตัวที่เลือกนะคะซึ่ง ในรอบของเดือนนี้เนี่ยเราก็ มีการอัปเดตตัวพอร์ตของเรานะคะซึ่งตัวพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยที่เราให้มาทุกเดือนเนี่ยเราจะถือหุ้นประมาณสิบห้าตัวนะคะแล้วก็ตัวที่เรามาให้รายละเอียดที่เป็นรายตัวเนี่ยก็จะเราจะนำมาเฉพาะตัวที่มีการปรับเข้ามาใหม่เท่านั้นนะคะส่วนตัวอื่นที่เราไม่ได้ กล่าวถึงเนี่ยก็ขอให้ไปดูรายละเอียดอยู่ใน report นะคะซึ่งก็จะถือว่าเรามีการ hold ตัว position สำหรับหุ้นแต่ละตัวเอาไว้นะคะซึ่งในรอบนี้เนี่ยสำหรับตัวที่เข้าใหม่สามตัวนะคะก็คือตัว เค ที บี นะคะตัวอิชิตันแล้วก็ตัวไทยคมค่ะ
โอเคค่ะ เริ่มที่ตัวอิชินะคะ ก็คาดว่าตัว quarter สี่นะคะกำไรก็จะก้าวกระโดดนะคะหลักๆเนี่ยก็มาจากการเพิ่มกำลังการผลิตนะคะโดยในช่วง คิว สี่ นี่บริษัทก็เพิ่มการผลิตขึ้นมาเป็น หนึ่งพัน ล้านขวดต่อปีนะคะก็จะเห็นอัตราการอัตราการทำกำไรที่ดีขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้มองทั้งปี ห้าเจ็ด เนี่ยโตสูงถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year โดยมีตัวกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทนะคะ สำหรับในปี ห้าแปด เนี่ยก็มองต่อต่อเนื่องว่าจะมีรายได้ที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าบริษัทจะมีรายได้จากช่องทางใหม่ สาม ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็คือการเริ่มจำหน่ายไบเล่นะคะในเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ที่สองก็คือเริ่มจำหน่ายชาเขียวอิชิตันไปอินโดนีเซียในเดือนเมษายนนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มกำลังการผลิต เพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้บริษัทเนี่ยรับจ้างผลิตขวดให้แก่ยี่ห้อรายอื่นๆของลูกค้าได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะเราก็แนะนำซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาทต่อหุ้นนะคะ ตัวที่สองก็เป็น เค ที บี นะคะก็มองว่าได้รับประโยชน์จากการโครงการของการลงทุนของภาครัฐนะคะก็ส่งผลให้ปี สองห้าห้าเจ็ด เนี่ยมีสินเชื่อโตถึง สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็คาดว่าจะโตต่อเนื่องมาในปี ห้าแปด ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะตั้งเป้าเนี่ยสินเชื่อเพียงแค่ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ก็มองว่าปกติ เค ที บี ก็จะได้ปล่อยสินเชื่อได้เกินเกินกว่าเป้าอยู่แล้วนะคะ สัดส่วนสำรอง ต่อ เอ็น พี แอล เนี่ยขึ้นมาสูงกว่ากลุ่มนะคะทำให้มองว่ามีความเสี่ยงที่จะต้องมีการตั้งสำรองนะคะมากกว่ามากเหมือนในหลายๆปีที่ผ่านมา คือโดยในปี สองห้าห้าเจ็ด เนี่ยมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มทำให้มีความเสี่ยงที่จะมีการตั้งสำรองพิเศษจำนวนมากเหมือนในหลายปีที่ผ่านมาลดน้อยลงนะคะในเรื่องของเงินปันผลเนี่ยก็ค่อนข้างโดดเด่นเมื่อเทียบกับธนาคารใหญ่นะคะ โดย เค ที บี เนี่ยก็จะมีการจ่ายเงินปันผลในปี ห้าเจ็ด คาดอยู่ที่สุดอยู่ที่จะมีการจ่ายอยู่ที่ แปดสิบแปด สตางค์ต่อหุ้นนะคะที่เป็นผลตอบแทน ต่อเงินปันผลเนี่ยประมาณ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือเป็น dividend yield ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนปี ห้าแปด ก็คาดว่าจะจ่ายอยู่ที่ หนึ่ง บาทต่อหุ้นนะคะคิดเป็นยิวก็ประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ มองว่ายังเป็นหุ้นที่มีราคานะคะแล้วก็ ราคาพื้นฐานที่มองไว้ก็คือ ยี่สิบแปด บาทนะคะ ตัวไทยคมนะคะก็มองว่าปีนี้เนี่ยก็จะได้ประโยชน์ดีจากตัวไทยคมหกนะคะที่ยิงเมื่อตอนต้นปีปีที่แล้วส่วนไทยคมเจ็ดก็ยิงเมื่อเดือนเดือนกันยาของปีที่แล้วดังนั้นปีนี้เนี่ยทั้งสองตัวก็จะรับรู้รายได้เต็มปีนะคะ แล้วก็ยังมีแผนที่จะลงทุนในดาวเทียมไทยคมแปดนะคะซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการลงทุนแล้วนะคะก็คาดว่าจะยิงสู่อวกาศได้ในปีหน้าคือปี สองห้าห้าเก้า นะคะ แล้วก็ในทางปีนี้เนี่ยปี สองห้าห้าแปด เราก็มองว่าการเติบโตที่มาจากการรับรู้รายได้เต็มปีของไทยคมหกไทยคมเจ็ดนะคะมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะกับตัวบริษัทแล้วก็รวมถึงธุรกิจโทรศัพท์มือถือในลาวนะคะก็เป็นอีกธุรกิจที่มีรายได้และกำไรเติบโตที่ดีก็จะทำให้มาร์จิ้นเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะกำไรมองทั้งปีอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทโต สามสิบห้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะราคาพื้นฐานอยู่ที่ สี่สิบเก้าบาทห้าสิบ แนะนำซื้อนะคะ
ค่ะก็มาในส่วนของภาพทางเทคนิคบ้างนะคะเริ่มจากตัวของภาพตลาดนะคะก็เนื่องจากณตอนนี้เนี่ยยังไม่ปิดตลาดนะคะก็ยากจะฟันธงสำหรับระยะสั้นว่าจะยืน หนึ่งพันหกร้อย ได้หรือไม่ยืนนะคะเพราะว่าจะเห็นการทดสอบมาครั้งใหญ่ๆก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะบางคนก็กลัวไปนะคะว่าอาจจะเกิดรูปแบบเป็น triple top หรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้ามาดูลักษณะของการฟื้นตัวจากกราฟรายสัปดาห์เนี่ยเรายังคงให้น้ำหนักในทางขึ้นนะคะมองข้ามช็อตไประยะเดือนเนี่ยคิดว่าน่าจะเบรกขึ้นไปได้นะคงไม่ถึงขั้นว่าเป็น triple top แล้วปรับตัวลงมาอย่างรุนแรงถึง new low หรือว่าอะไรอย่างนั้นนะคะมองว่าถ้าติดก็ติดสั้นๆนะคะไม่น่าลงลึกนะคะ ในขณะที่น้ำหนักทางบวกเนี่ยเราให้มากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ อี เอ็ม เอ สิบ สัปดาห์ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดเนี่ยเป็นจุดที่ใช้เป็นแนวรับได้ถ้ามีการปรับฐานลงมานะคะ แล้วก็ใช้เส้น ยี่สิบห้า สัปดาห์หรือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยเป็นสีสีแดงๆเนี่ยนะคะเป็นจุดถอยแทนนะคะแล้วก็ส่วนแนวต้านนะคะจะเห็นว่าช่วงที่เคยขึ้นไปทดสอบและติดอยู่เยอะๆหน่อยนะคะก็จะมี หนึ่งหกสองห้า เป็นอันแรกนะคะแล้วก็ถัดไปที่ หนึ่งหกสามห้า จุดนะคะก็คือพูดง่ายๆคือใกล้ๆไฮเก่าของครั้งที่ ปี หนึ่งสาม นั่นเองนะคะ สำหรับหุ้นนะคะตัวแรกเป็นตัว Home Pro นะคะ Home Pro เนี่ยนะคะจะเห็นว่าช่วงสั้นในราคายังมี อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า สัปดาห์นะคะกดอยู่แต่ว่าก็เริ่มมีลักษณะของการสร้างฐานนะคะแล้วทำให้เรามองที่ทำให้เรามองว่าไม่น่าจะลงต่ำกว่านี้แล้วเพราะว่าในส่วนของเครื่องมือเนี่ยจะเห็นว่าฟื้นตัวดีขึ้นเป็นลำดับนะคะมีการวกตัวกลับก่อนที่จะถึงเขต oversold นะคะแล้วก็ให้สัญญาณซื้อขึ้นมาเดินหน้าขึ้นได้เรื่อยๆนะคะก็คิดว่าน่าจะใกล้แข็งแรงดีแล้วนะคะหรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็น่าจะสร้างฐานได้นะคะแถวนี้หรือว่าไม่ต่ำกว่าแปดบาทเนี่ยน่าจะใช้เป็นจุดที่น่ารับดัก rebound ได้นะคะแนวต้านก็จะคือแนวต้านเก่าเหมือนกันนะคะที่เก้าบาทกับเก้าบาทสี่สิบแล้วก็ cut loss ที่เจ็ดบาทแปดสิบ ถัดมาก็เป็น เอส พี ซี จี นะคะถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงนะคะที่พักตัวค่อนข้างยาวนานไปบ้างนะคะแต่ว่าถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ยจะเห็นการเป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะแล้วก็ยังมีเส้นแนวรับตามกรอบ trend line เนี่ยพยุงราคาอยู่นะคะถ้าหากว่าบางคนใช้ เส้นค่าเฉลี่ยเป็นตัวดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเส้น ยี่สิบห้า สัปดาห์นะคะยังคงทำหน้าที่เป็นแนวรับได้อย่างแข็งแรงตลอดมานะคะดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่ายังยืนอยู่ในช่วงแถวนี้หรือว่าไม่ต่ำกว่าแนวรับสัก ยี่สิบแปด สลึงถึง ยี่สิบเจ็ดห้าสิบ ได้เนี่ยนะคะถือว่า แนวโน้มยังโอเคนะคะที่จะเหวี่ยงขึ้นทดสอบกรอบบนของ trend line ต่อไปนะคะถ้าวัดขึ้นไปเนี่ยเป็นช่วงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามจุดห้า ถึง สามสิบสี่ บาท แล้วก็วางจุด cut loss ที่ ยี่สิบหกบาทห้าสิบ นะคะ ก็ สำหรับ monthly นะคะเดือนนี้นะคะเดือนกุมภาพันธ์นะคะเดือนแห่งความรักนะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะไม่ทราบท่านใดมีคำถามอะไรนะคะก็สามารถ คีย์เข้ามาใน chat box ได้นะคะ ถ้าไม่มีนะคะขอให้มีความสุขในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักกันทุกท่านนะคะ พบกันใหม่เดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ